การเดินทางของลูกผู้ชาย อันน่าเบื่อชิบหายเลย เพราะว่าวิ่ง 104 ตลอดทาง 104 ไม่ใช่ 140 เป็น 104 มันคือการพิสูจน์ศักดิ์ศรีแห่งความประหยัดน้ำมัน ในโลกที่นักซิ่งที่เคยวัดเวลากันด้วยสนามแข่ง และเวลาที่ไวที่สุดรอบสนาม ทุกวันนี้ แม่งมาถามกันว่า เฮ้ย ถังหนึ่งมึงได้กี่กิโลวะ เพราะฉะนั้น เราก็จะต้องทำการถ่ายวิดีโอแก้เบื่อซะหน่อย
ก็ ปกติเราจะคุยกันแบบว่าในกลุ่มใช่ไหมเฮ้ยรถมึงขับได้เร็วเท่าไหร่วะ ถ่ายมาโชว์ top speed top speed ตอนนี้ถ่ายโชว์ วัด consumption อะ วัดอัตราสิ้นเปลืองใครประหยัดสุดชนะ ก็เลยเป็นทริปหวานเย็นอย่างเงี้ยครับผมรอบนี้
วันนี้เรามาทำอะไรกันที่นี่ขอบอกไว้ก่อนว่าที่นี่คือจังหวัดชุมพรนะครับ เรามาทำอะไรที่ชุมพร เรามาเริ่มต้นภารกิจของเรา ก่อนอื่นต้องบอกไว้ก่อนเลยครับว่าที่มาของวันนี้นั้นเกิดจากการที่ มีข่าว ว่าจะมีการจัดรายการแข่งขันขึ้น การแข่งขันนี้จะจัดที่ไหนวะ ที่สนามแก่งกระจานเนาะ
แก่งกระจานใช่
จัดที่สนามแก่งกระจานโดยเป็นงานชื่ออะไร Classic Car Revival อะไร Revitalism อะไรสักอย่างนี่แหละ
อ่า
ไอ้นั่นมันมอยเจอไรเซอร์บอกว่าเออช่างมันเถอะ
ไม่ใช่
คือจะมีการแข่งที่เป็นรถคลาสสิกอะมีตั้งแต่ยุค ปี 1970 ถึง 79 คลาสหนึ่ง แล้วก็มีคลาสรถปี 1980 ถึง 1989 อีกคลาสหนึ่งไอตี้อ่ะมันแชร์มาบน wall เว้ย แล้วหลังจากนั้นก็เลย ไปตอบมาเล่นๆว่าเฮ้ยช่วยกันหารถเปล่าลงจริงเปล่า
ลงนี่เออลง
ไอตี้บอกลง
ลงนี่
พอไอตี้บอกลงปุ๊บผมก็เลยคิดว่า ลงแล้วจะใช้รถอะไรไหนกติกาเป็นยังไงบ้าง เราก็ทราบมาว่า ถ้าลงแข่งคลาสรุ่นปี 1980 ถึง 1989 เนี่ยกฎกติกามารยาทมันก็คือคุณใช้รถที่เปิดตัวในโลกนะครับย้ำว่าเปิดตัวในตลาดโลกระหว่างปี 1980 ถึงไม่เกินปี 1989 แล้วก็ถ้าคุณจะลงแข่งในคลาสนี้รถคุณต้องเป็นเครื่องเดิม คือไม่ใช่อาจจะไม่ใช่เครื่องเดิมที่ติดรถนะวันที่คุณซื้อแต่ก็คือมันต้องเป็นเครื่องที่ตรงรุ่นตรงปี นะใช้คำว่าตรงรุ่นตรงปีแล้วกัน ไอ้ตี้มันก็เลยถามว่าเฮ้ยเอารถอะไรดีวะ ไอ้พี่แพนก็นั่งคิดว่า เอ๊จะให้ตี้ขับอะไรดีวะ เพราะมันเป็นการแข่งอะเป็นการแข่งในสนามแก่งกระจานซึ่งเป็นสนามที่สั้น ทางตรงยาวก็คือทางลงเพราะฉะนั้นใช้รถใหญ่น้ำหนักมากๆไม่น่าจะดี และที่สำคัญคือมันต้องเป็นรถที่เราสามารถเอามาเราซ่อมบำรุง เราสามารถmodify ปรับแต่งส่วนต่างๆ ให้มันมีสภาพเป็น 100%ที่สุดได้ หัวสมองก็คิดออกอย่างเดียวครับ ตอนนั้นคือ Corolla AE92 แต่ว่าตอนแรกเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่าไอ AE92 ซึ่งมันมีรุ่นพิเศษเป็นรุ่น GTI นะ GTI 1.6 ลิตร 130 แรงม้าเกียร์ธรรมดา เพราะว่า GTI เนี่ยมันมาประมาณปี 90 ผมว่ามันจะหลุดปีหรือเปล่า แต่ก็ทางตี้เนี่ยเขาก็ได้ไปสอบถามกับผู้จัดรายการแล้วว่า เฮ้ย ถ้าเป็นรุ่น GTI อย่างเงี้ยได้ไหม
บอกว่าได้
ฮะ
เขาบอกว่าได้
อ๋อ
คุยกันแล้วเขาบอกว่าได้ มันเลยเกิดโปรเจกต์ลั่นโลกมาไกลเลยรอบนี้ ปรากฏว่าพี่แพนตอนแรกที่คิดไอเดียว่าเอารถเก่าไปเลยว่าเขาบอกว่าถ้ารถเก่ากว่าปี 79อ่ะวางเครื่องได้เราก็อยากได้รถที่มันแบบแรงไม่เอาไม่อยากขับรถเครื่องคาร์บูเรเตอร์ว่างั้นเถอะ ก็คิดเลย DX วาง 4AG 4-5 หมื่นอยู่ในงบเพราะงบเราไม่เยอะคือเราไม่มีสปอนเซอร์เราไม่มีอะไรนะเราควักเงินส่วนตัวทำกันเองและรถส่วนตัวที่มีใช้อยู่เราก็ดันไปวางเครื่องแล้วมันก็ใช้ไม่ได้ปีรถมันใหม่เกินไอ้เบนซ์ 190E อ่ะ MJ Turbo
อ๋อต้องบอกด้วยว่าถ้าเป็นคลาสรถปี 70ถึง79 เนี่ย มันสามารถวางเครื่องได้
ใช่ก็เลยดู DX วาง 4AG ขับหลังกามาสารเล่นอะไรเล่นละได้ด้วย แต่พี่แพนออกไอเดีย AE92 GTI มา ผมแม่งเหมือนเปิดวาร์ปอะ ขับหน้า twin cam ดิส4ล้อเฮ้ยโอเคเว้ยอะไรพอมีของแต่งเรามีเก็บอยู่ในบ้านมันพอมาใช้ได้หารถเลยฮะ หลังจากที่พี่แพนบอกตี้มาตี้หารถอยู่ไม่เกินครึ่งชั่วโมงอะได้เลย
แม่งหาเก่งกว่าหมาอีก หาเก่งหาเก่งกว่าหมาหาเก่งกว่าหมาตรวจยาเสพติดในสนามบินอีกนะ จะพูดยังไงจริง
ก็นั่นแหละเปิดในเว็บ ดูหมดอะ Facebook Marketplace
อ่าฮะ
ขายดี ตลาดรถไปจบไปได้รถมาจากในเว็บคันหนึ่งก็ AE92 เปิดหน้าเว็บนะณช่วงนี้นะมันมีขายอยู่ประมาณ 3-4 คัน แต่ใน budget ของเราคือ 3-4-5 หมื่นบาทไม่เกินนี้แหละ
อ่า
ส่วนใหญ่ส่งคือด้วยความที่รถมันอายุ30ปีอ่ะมันก็คนใช้ก็คือใช้อ่ะพวกคนที่เขาเก็บอนุรักษ์ก็คือสวยกริบราคามันก็โดดเราก็ซื้อไม่ไหว บังเอิญเจอรถคันหนึ่งแบบ เฮ้ยดูแล้วแม่งมีทรงว่ะแต่ภายนอกแม่งไม่ใช่ GTI เลยนะภายนอกมันเหมือนแบบ
1.3 XL รุ่นประหยัดกันชนดำ
1.3 XL เลย ไม่เป็นอย่างนั้นเลยแต่แบบ เอ๊ะแท้ปะวะดูรูปข้างในเฮ้ยมายาว มาครบว่ะเบาะครบว่ะ
มีวอลมิเตอร์ใช่ไหมครับไมค์ตัวคลาสสิกของ
ใช่
GTI
ห้องเครื่องเฮ้ยแม่งมีค้ำหน้าว่ะ16 วาล์วขอดูเพจขอดูเล่มเขา
อ่า
เฮ้ยรถแท้ว่ะแต่ข้างนอก
รถแท้แต่ข้างนอกเป็น
หมก
1.3 XL
ข้างนอกหมก
หมกจริง
ก็แบบเฮ้ยถูกใจแล้วก็ รถอายุเยอะมันต้องซ่อมอยู่แล้ว แต่ว่าเดินทางที่คุยกับเจ้าของรถเขาก็บอกว่า เขาก็ขับใช้งานอยู่ทุกวันเขาอยู่ที่จังหวัดระนอง
โอ้โหระนองเลยนะ
เขาขับไปกลับสุราษฎร์ระนองสุราษฎร์ระนองทุกอาทิตย์
ก็เป็นรถวิ่งทางไกล
วิ่งใช้งานอ่ะใช่เป็นรถ
เอ้ยถ้ารถวิ่งทางไกลเนี่ยเราชอบ
ใช่ เสร็จปั๊บแล้วเขาบอกว่าเออพวกช่วงล่างอะไรเงี้ยเขาก็ทำมาแล้วบ้างพอสมควรแล้วก็แบบเฮ้ยประหยัดต้นทุนเราได้ก็เลยคุยกันแล้วก็ บังเอิญว่าเขาเจ้าของรถอ่ะเขาเป็นแฟนคลับพี่แพนอยู่แล้วด้วย
อ่ะชิบหาย สรุปกูมีประโยชน์กับมึงตรงนี้ใช่ไหม
ใช่พี่ครับแต่พี่เป็นใบเบิกทางน้องทุกอย่างฮะ <laughs> นั่นแหละก็เลยคุยกันถูกคอก็เลยโอเคตกลงอะไรกันปั๊บก็บอกเขาว่า เดี๋ยวผม โอเคแหละผมคงเอาแหละก็บอกว่าให้ผมมัดจำไหมอะไรไหมเขาก็บอกว่า อุ้ยระดับนี้เราไม่ต้องมัดจำหรอกมัดจำใจกันไปเลยมาเอาแล้วกัน เขาใจเราเราก็ต้องใจครับเราก็เลยมุ่งหน้ามา พอ
เขาก็ขับรถมาให้ที่ระนองนะ
เรานัดเจอกันวันนี้กับเขาที่ชุมพร
เอ้ยขับ เขาขับรถจากระนองมาส่งให้ที่ชุมพร
ลองมาส่งให้ที่ชุมพรใช่ ขนาดนี้เราอยู่นี่เรายัง
ขออนุญาตนะคุณผู้ชม
งอ200 SX ทางใต้รถส่งดีด้วยเข้าเรื่องเราต่อนั่นแหละก็คือเขาใจดีขับรถจากระนองมาส่งให้เราที่ชุมพรก็ล่นระยะทางให้เราอะไรอย่างเงี้ยก็ โอเคนะก็คือเรียกว่าน่าจะจบแหละก็คือต้องเอาแล้วล่ะมาถึงขนาดนี้ถ้าไม่เอาเขาด่าแล้วเราก็แหกขี้ตาตื่นกันมาตั้งแต่ตี 4 ตี 5กันขับรถมา
ใช่ไงเมื่อคืนนี้กูจะทำงานเสร็จกว่ากูจะจัดการทุกอย่างเสร็จ 1:30 ตั้งนาฬิกาปลุก 5:00
แล้วก็รีบออกมากันก็วันนี้เราน่าจะได้เห็นตำนานยุค 90 เป็นอีกหนึ่งตำนานเลยนะของโตโยต้า
แต่ไม่รู้ว่าจะทันเย็นทันค่ำหรือเปล่าแต่เดี๋ยวลองไปดูกันนะเพราะว่าไอ้
ใช่
AE92 เนี่ยคือคิดแล้วคิดอีกอะ ไม่รู้จะหารถอะไรให้ตี้มันที่มันจะเหมาะสมไปกว่านั้นเพราะว่าอะไร Honda Civic EF มีเครื่องตรงรุ่น
B16A เทคเล็ก
มีเครื่องตรงรุ่นตรงปีมี B16A Tech เล็กมาปี 89แต่รวมๆไปเสร็จแล้วกูว่ามีแสน
เกินงบ เครื่องเดียวว่า 5-6 หมื่นไม่อยู่แล้วใช่
ถ้าเป็นนิสสันก็มี Sentra Coupe RZ1
ไม่มีอะไรอ่ะ
มันก็พอได้แต่มันไม่มีอะไรและอีกอย่างคือรถที่เป็น RZ1 เครื่อง CA 16DE 123 แรงม้าหาไม่ง่ายไอ้ที่มีส่วนมากเป็นเครื่อง 1,500 คาบู ใช่ไหมแล้วก็ต้องมาวางเครื่องอีกแล้วก็เครื่องที่วางแล้วตรงรุ่นมันก็จะมี
ใช่ไม่งบ
E15 ET ที่เป็นเครื่อง 1,500 เทอร์โบของ RZ1 ญี่ปุ่น
ชอยเนี่ยตัดทิ้งเลยเพราะว่ารู้สึกว่างบมันบานปลาย
งบมันบานแล้วมันไม่จบ
ใช่ ที่พูดเกินนี้ไปก็
ใช่
<laughs> ใครดูถูกใจสปอนเซอร์ให้ก็ดีครับผมรับรองเราใช้เงินอย่างคุ้มค่าทุกเม็ด
อันนี้คือเรียกหาสปอนเซอร์ใช่ไหมเดี๋ยวเอามาขอดีๆขอเรียกสปอนเซอร์ดีๆ
ใช่ครับ
ออนเป็น member วงไอดอล เรียกหาสปอนเซอร์หน่อย
ไม่เคยว่ะพี่ต้องพี่ละอันเนี้ย
อ่ะ กูไม่เป็นกูออนใครไม่เป็น
ก็ เขาเรียกนะโปรเจกต์เนี่ยเป็นโปรเจกต์เล็กๆของรายการ Day Dream Drive เราหารถในงบประมาณไม่กี่หมื่นบาท มาวัดใจว่าชุมพรกรุงเทพรอดไหมและกรุงเทพกลับมาแก่งกระจานมาวิ่งใน circuit อีกจะรอดไหม ก็สปอนเซอร์เหรอถ้าใครมีเล็กๆน้อยๆยังไงก็พื้นที่รถว่างทั้งคันเลยครับผม แปะได้ครับผมรายการนี้ก็คิดว่าน่าจะดังนะเพราะว่าในไทยไม่เคยมีใครจัดงานคลาสสิกใหญ่ขนาดนี้
หมายถึงรายการแข่งใช่ไหมไม่ใช่รายการ
ใช่
Day Dream Drive ของมึง
ใช่ครับรายการแข่งครับผมรายการแข่งนะครับเราเป็นช่องเล็กๆครับผมแต่ว่า ขอให้อยู่ในใจทุกคนนะครับ
ชิบหาย
ยังกับสอเลย ไม่มีคำจะพูดเลย
พูดไม่ออกเลย ก็ยังไงก็แล้วแต่นะฮะอันนี้ผม บอกแล้วไม่เป็นการบังคับนะฮะแต่ว่าทั้งหมดนี้จะบอกเลยว่า ค่าตัวรถนะครับที่เราจะต้องจ่ายกันวันนี้ผมกับตี้ออกคนละครึ่ง เฮ้ยตอนมันส่งรถมาให้ดูเสร็จปุ๊บเนี่ยมันบอกเนี่ยพี่ เงินไม่พอคือแบบ <laughs> คำว่าเงินไม่พอเนี่ยเป็นสิ่งที่กูขำมากนี่เมื่อคนพูดแม่งมี 190e วางเจโบมี E55 มี Prius มี <laughs> รีโวอีกคันหนึ่งเงินไม่พอนะครับ
โควิดมันก็หมดตูดไง
ก็ ก็เลยแบบถามรถเท่าไหร่วะเขาบอกว่าก็คุยกันไว้ประมาณ 50,000 60,000 อะไรประมาณเนี้ย
อ่า
แล้วก็เนี่ยมันก็ท่านผู้ชมไอ้ตี้อ่ะแม่งเอาซองอ่ะซองขาวอ่ะ
เงินเก็บ
กับเงินเก็บแม่งเดินหยิบเงินจากรอบบ้านเท่าที่มันจะหาได้อ่ะ หยิบมาเสร็จปุ๊บแม่งกลางของเนี่ยมีประมาณเนี้ยพี่ 25,000 ก็บอกโอ้โหไอ้แอนิมอลเอาไปเลยโอนให้ตี้แม่งเดี๋ยวนั้นเลย แล้วก็บอกมึงรีบไปเอามาก่อนเขาจะเปลี่ยนใจไปขายกับคนอื่น เพราะว่าคิดว่ามันเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดในรถรุ่นนี้นะ แล้วก็
งบเท่านี้ของเรา
กับงบเท่านี้ซึ่งบอกตรงว่างบจำกัดมากแต่ถ้าเกิดสมมุติว่า
งบเท่านี้ของเรา
ใครอยากช่วยกันสนับสนุนนะฮะ ก็ติดต่อมาที่ตี้ได้นะครับก็อยากรู้ว่าติดต่อตี้ทางไหนก็ทาง Facebook ไอ้ตี้ติดต่อผมก็ทาง Facebook ผมนะครับเดี๋ยวเป็นตัวกลางประสานงานให้นะฮะก็หรือไม่ก็ในเพจ Day Dream Drive ครับในคอมเมนต์หรือว่า อะไรก็ตามแต่ตรงนั้นไอตี้มาดูอยู่หมดนะครับ ก็อย่าคือพวกง่ายอย่าเยอะนะครับ อย่าเยอะนี่คือไม่ใช่ว่าห้ามเงินเยอะนะฮะเงินเยอะกูไม่ว่านะฮะแต่ว่าเงินขอแค่ว่าเงื่อนไขอย่าเยอะมาก
เงื่อนไขอย่าเยอะ
เพราะว่าจริงๆไม่เป็นสองคนที่รู้กันอยู่ว่าในวงการว่าปากหมานะครับแล้วก็ไม่ถนัดเอาใจใครแต่ว่าถ้าใครคิดว่าอยากมาร่วมสนุกกันอยากจะแบบมีแบบสติ๊กเกอร์บนรถอะไรอย่างเงี้ยขอเป็นสิ่งที่ไม่ผิดกฎหมายนะครับ ถ้าสิ่งผิดกฎหมายเราไม่สามารถแปะบนรถได้นะฮะ หรือว่า ผู้หรือว่าบางคนที่ จะสนับสนุนแต่เราดูแล้วหน้าตามึงผิดกฎหมายแน่นอนนี่ก็ไม่รับเหมือนกันนะฮะถึงแม้อย่างอื่นของมึงจะถูกกฎหมายก็ตาม
ก็นี่แหละ เดี๋ยวไว้ตอนเย็นเรานัดเขาไว้ตอนเย็นๆก็เดี๋ยวมาชมรถกัน จะได้เห็นนี่คือเป็นการซื้อรถที่มาไกลแล้ว ไม่เคยเห็นรถจริงเลยคือไม่รู้อะไรเลยดีกว่าวัดใจเลย
ใช่ วัดใจเท่านั้นนะครับคือมาตอนนี้กลับมือเปล่าไม่ได้แล้วอะครับ
ยังไงก็ต้องซื้ออ่ะดีไม่ดีสวยไม่สวยยังไงก็ต้องซื้ออ่ะ
ยังไงก็ต้องซื้อ ใช่
ใช่
ใช่เราจะบอกว่าช่วงนี้นะครับปีชงกูเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นแบบกูไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรซวยอีกหรือเปล่าหรืออย่างที่ไอ้ตี้บอกว่าเนี่ยมันตั้งใจจะมาถ่ายเก็บรถเบนซ์124ของมันไปทำรายการ
โอ้โห
Day Dream Drive นะฮะ เนื่องจากเอาผมมาด้วยคุณผู้ชมครับดูท้องฟ้า
มืด
ไอสัตว์มืดชิบหาย
แน่นอนนะพูดเลยมีเปียกอะ
เนาะ
นั่นแหละตามนั้น
ก็เดี๋ยวตามนั้นเดี๋ยวเราลองไปดูอีกทีเดี๋ยวตอนนี้อ่ะมันต้องใช้สมาธิขับรถก่อนส่วนกูจะหลับนะ โอเคเดี๋ยวว่าเราไว้ว่ากันอีกทีตอนถึงที่หมายไม่ก็อีกทีก็ตอนซื้อรถเลยเนาะ
ไม่น่าหลับ ได้เลยจัดไปครับผม
ครับ โอเคครับสวัสดีครับ
ครับผม มาถึงแล้วครับผม โอเคครับผมตอนนี้รถได้มาถึงแล้ว ก็ เนี่ยครับพี่เจ้าของครับผม
ครับ
คุณโอครับผม
ครับ
ก็เขายังไม่รู้ชะตากรรมว่ามาอยู่กับเราแล้วมันจะเป็นยังไง รับได้นะไม่โกรธกันนะ
รับได้ รับได้ครับ
คงไม่ได้เอาไปทุบทิ้งหรอกแต่ว่าก็คืออาจจะเขาเรียกนะ ขับใช้งานเก็บเรียบร้อย
ครับผม
ก็มีวิ่งสนามแน่นอนอยู่แล้วคันนี้แต่คงแต่ต้องอัปเกรดเยอะมีอะไรจะแนะนำติ๊กไหมที่ต้องระวังอะไรคันนี้ไหมครับ
หลักๆก็เรื่องเบรกอะครับ
เรื่องเบรกใช่ไหมโอเคเมื่อกี้ลองแล้วครับเบรกไม่อยู่ถ้าเบรกตามรถไฟเปล่าวะ ไม่ใช่นะ
เดี๋ยวเจ้าของบอกกูไม่ขายมึงละ
จ่ายเงินแล้วไม่รู้ต้องเอาแล้วมัดมือชก
โอเค
แต่จริงๆก็เสียดายเหมือนกันนะขับมาเมื่อกี้
เสียดายใช่ไหมมันก็ขับสนุกนะ 4AG
สนุกสนุกขับสนุกมาก
ในเขาเรียกนะปกติขับตึงทุกเกียร์แล้วไหมหรือว่าขับเรื่อยๆหวานเยอะไหม
ไม่ขับเรื่อยๆนิ่งๆมีบ้างที่ว่าสั่น
ขับเรื่อยๆใช่ไหม สไตล์เนี่ยมันต้องมีบ้างอยู่แล้วใช่แต่ก็โอเครถมีทรงเรียบร้อย
ใช่
สุกมันคือ 1.3 XL ใช่ไหมตามที่เราพูด
ไหนนะ
มันคือ 1.3 XL
กันชนคือ GLXL แต่ว่าส่วนอื่นน่ะ GTI หมด
ใช่
ใช่ครับ
ก็นั่นแหละข้างในครบคือรถจริงๆอ่ะเป็นรถก็คือเป็น GTI แท้แหละแต่ว่ากันชนมันเป็นแบบ ขาวดำนะทรงเป็นรถทรงหมก
ใช่ ตอนแรกมันก็เป็นของมันสีขาว
ตั้งแต่ที่ตอนได้รถมาเป็นกันชนนี้ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นกันชนของมันไม่ใช่เป็นแบบนี้ครับ
แต่ยังเป็นกันชนขาวอยู่ใช่ไหม
เป็นของมันเองแล้วก็
ขูดนู่นนี่นั่น
ผมไปดูหนังทาคุมิ
นั่นไงว่าแล้วมาแล้วมันต้องมีคอนเซปต์นี้
ไม่ได้นะ
จริงๆคือจริงๆอ่ะ
โผล่มาจริงๆว่าแล้ว
จริงๆแล้วผมอ่ะ
เออ
ชอบไอ้ AE86 มากผมชอบมากๆผมดูทาคุมิเป็น3-4
อ่าอ่า
รอบแล้ว
ก็เลยไปเปลี่ยนเป็นกันชนดำ
ใช่ครับผมก็พยายามเก็บทีละนิดทีละนิดแล้วก็ล้อแม็ก
อ่าอ่า
ผมว่าล้อกล้วยมันก็โอเคนะถ้าว่าคนเขาชอบจริงๆก็คือล้อกล้วยมันก็สวยมันก็ตรงของมันเลย
อ่าอ่า ครับ
ผมก็เอาล้อแบบนี้ก็ได้มันก็ทันสมัยขึ้นมานิดนึงใช่ครับ
เฮ้ยได้แหละไม่เป็นไรใช่มันแข็งแรงแต่ว่า
แล้วก็ไป
คือแบบที่บอกพอไปอยู่ที่มันอาจจะแปลงร่างเยอะหน่อยนะ
เออ
<laughs> นั่นแหละก็เราทำไว้เขาเรียกนะเป็นแบบว่าตอนนี้ถามว่ากระแสรถยุค 90 มันกลับมาไหมมันค่อนข้างกลับมา
ใช่
กลายเป็นว่ารถเดิมมีมูลค่ามากกว่ารถแต่ง คือก็อาจจะไปบูรณะทำให้มันเรียบร้อยคันนี้
ใช่
คอยดูได้ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราติดตามอีกทีพรุ่งนี้เราจะขับกลับกรุงเทพกันครับผมแล้วจะรอดไม่รอดก็เดี๋ยวดูกันนะแต่คิดว่าน่าจะรอดนะ
ใช่ใช่ ร อ นอนแน่นอน
รอด
ถ้าไม่รอดเดี๋ยวให้พี่เขามาลากให้ <laughs> โอเคครับผม
ได้ได้ครับโทรหาได้ตลอด โทรหาได้ตลอดครับ ครับ
เจอกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
4
กำลังขับกลับกันอยู่นะครับตอนนี้ เสียงเครื่องเหมือนจะดุนะแต่ว่า
ไม่มีแรง
ยังคงต้องไปเช็คอะไรกันอีกหลายอย่างเลยแหละ ว่ามันไม่ค่อยมีแรง
ก็ ตอนนี้ออกมาจากชุมพรได้สักชั่วโมงกว่าแล้ว ก็ เดี๋ยวกลับไปคิดว่าเดี๋ยวต้องเช็คพวกอัตราส่วนผสมเช็คอัตราทดเกียร์ดูเรื่องเบรกแท่นเครื่องอะไรอย่างเงี้ยครับเจ้าของพี่คนเก่าเขาเปลี่ยนหัวฉีดมาเติม E85 แต่ถามว่าเขาใส่หัวฉีดอะไรก็บอกว่าจำไม่ได้ ถามพี่เขาวัด AF หรือเปล่าบอกไม่ได้วัดได้ตั้งไฟไหมบอกว่าจำไม่ได้ก็เลยคิดว่าก็ไม่รู้อะไรเลยวิ่งอนันต์มาเลยเนี่ย ก็เดี๋ยวต้องกลับไปแล้วเดี๋ยวดูคือตอนนี้พอยของเราคือ เราต้องกลับถึงกรุงเทพ ให้ทันเคอร์ฟิว
แล้วตอนนี้กี่โมงนะเดี๋ยวขอดูนาฬิกาก่อน
ตอนที่ 4:30 ยังไม่ถึงบ้านกูดเลยอะ เหลืออีก400 โล หมายความว่า อีก400 โลที่เหลือเนี่ย รถต้องไม่มีปัญหาเลยต้องแบบ ผ่านฉลุยถึงกรุงเทพเลยอะโอเคเราทันเคอร์ฟิวจบสวยแต่ถ้าเกิดมันอะไรสักป๊อกหนึ่งเนี่ย
นอน
งานหยาบของจริงละ แต่ส่วนตัวคิดว่านะคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเพราะที่ขับมามันก็ปกติดีนะ
อ่า
แต่ว่าด้วยความที่พี่แพนกับตี้อยู่ด้วยกันอ่ะมันก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ก็ยังตอบไม่ได้ เป็นสิ่งที่เราไม่อยากให้มันเกิด
ใช่ นี่ภายในคันนี้เราคร่าวๆนะพวงมาลัยยังเป็นของเดิมอยู่
นี่พวง
ถึงไม่ใช่ของเดิมก็ใกล้เคียงเดิมมากอ่ะสามก้านอย่างเงี้ยดูจากโบชัว
เดิมเดิมเดิมเนี่ยพวงมาลัยเดิมเลย
จำได้ไม่แน่ใจแค่โลโก้ตรงกลางเท่านั้นเองแต่ว่า
ใช่ โตโยต้าครับ
ทรงเนี่ยเป็นอย่างนี้เลย
ใช่ใช่
นะครับสภาพกรอบแอร์ตรงนี้ไม่มีแตกหักเลยแม้แต่น้อย
หน้าปัดจะค่อนข้างใสอยู่เลย
หน้าปัดใสนะครับ มีไอ้วัด แรงดันน้ำมันเครื่องเนี่ยซึ่งรู้สึกว่ามันไม่ขึ้น น่าจะเป็นที่เซ็นเซอร์มันเริ่มเก่าอะไรอย่างนี้มากกว่า
ขึ้นน้อย ขึ้นน้อย ใช่
ไม่น่าเป็นที่แรงดันน้ำมันเครื่องต่ำอ่ะถ้าแรงดันน้ำมันเครื่องต่ำกูว่าป่านนี้น่าจะพังแล้วล่ะ
CAGE นะครับผม หัวฉีดไม่เดิมนะไม่รู้ว่าส่วนผสมเท่าไหร่ วิ่งมา120โลน้ำมันเต็มถังแม่งลงมาเท่านี้
เราเติมไปอี20ไปใช่ป่ะ
ใช่เราเติม20ไป หัวเกียร์เป็น TRD นี่ TRD หนังแท้ วิทยุพี่เขาเปลี่ยน JBL มาให้นะครับผมแต่ว่า พูดผิด JVC
JVC ไม่มี CD
ไม่มี CD ฮะเราเหงากันมากครับตอนนี้เรามีแต่เสียงท่อ ฮะก็ทริปนี้สนุกสนานกันเบาๆฮะ เรายังมีโปรเจกต์กับคันเนี้ยอีกเยอะ ต้องคอยติดตามรับรองว่าโคตรมัน ไม่รู้ว่าคนดูมันแล้วเราร้องไห้หรือเปล่าอ่ะ <laughs> ต้องลองดู
หรืออาจจะกลับกันก็ได้
กับการยังไงอ่ะ
ไม่รู้
นั่นแหละก็ต้อง
เดี๋ยวมานึง
เราก็ต้องมาลุ้นกันนะฮะเอาใจช่วยเราหน่อยครับว่าเราจะผ่านสมรภูมิแก่งกระจานได้หรือไม่
เดือนกรกฎาคมนะ
แต่คิดว่า ก่อนจะกรกฎาเนี่ย อาจจะหาเวลาไปลอง test ที่นครชัยศรีหรือที่ไหนดูก่อนลองแบบ test ดูก่อนว่ามันพอวิ่งได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องแก้อะไรไหมเพราะถามว่าถ้าให้เอาอย่างเงี้ยแล้วไปวิ่งเลยเนี่ยก็ไม่ได้ใจขนาดนั้นน่ะคิดว่ากลัวจะไม่รอด
ไม่น่าจะได้
คือเรื่องความปลอดภัยเรื่อง ว่ามันจะรอดไหมด้วยอะไรหลายๆอย่างเดี๋ยวคงต้องไล่กันใหม่ทั้งคันนะฮะ แต่คิดว่าคงเจ็บไม่เยอะ คิดว่านะว่าคงเจ็บไม่เยอะ หรือเปล่า
คิดว่าคงเจ็บ คิดว่าคงเจ็บไม่เยอะเนี่ย อาจจะกลับกัน นะของจริงอาจจะกลับกันเพราะว่า เท่าที่ลองดูมาเบื้องต้นนะฮะอย่างน้อย ต้องจูนละพวกกล่องเกลิ่งอะไรอาจจะต้อง
คิดว่าจะต้องใส่กล่อง
มีเพราะว่าต้องใส่กล่องแล้วถ้าเกิด เปลี่ยนหัวฉีดกลับแล้วก็ไม่รู้ว่าหัวฉีดแม่งแม่นแค่ไหนอ่ะสู้แบบใช้หัวฉีดเดิมแล้วจูนให้มันเข้าไปเลยดีกว่า ทีเดียวจบ
เป็นเครื่อง
header ฮะ
แท่นเครื่องอีก
แท่นเครื่องก็ต้องทำ
จะใส่แท่น standard เราไปสับโป้งป้างโป้งป้าง
อาจจะรอดสนามหนึ่งได้แล้วก็พัง
อาจจะไม่ถึงสนามแล้วระเบิดก่อนถึงสนามอีก
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นไงอาจจะต้องอัปเกรดนิดนึง
อ๋อ ยูริเทนอ่ะ
ยูเทนก็รถหน้าตัวถังจะฉีกอ่ะมันสะท้านมากอ่ะ
ตกลงมึงจะเอายังไงมึงอะเดี๋ยวนะ คือพอให้ใส่ยูริเทนตัวถังฉีก พอไม่เอายูริเทนก็แย่งทั้งเครื่องฉีกก็ช่างทั้งเครื่องฉีกดีกว่าไหม
เดี๋ยวดูอีกทีเดี๋ยวดูอีกที แต่คันเนี้ย เซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งนะคือแบบว่าไม่รู้ว่าพี่เขา เจ้าของเก่า set up ไงมาคือขับเจอโค้งเจอโค้งอะไรเงี้ยคือเนี่ยเรา แบบเลี้ยวฟู๊บเข้าไปเลยเนี่ย เฮ้ย AE92 ก็ไม่ได้ขี้เหร่มากนะมันก็แบบ พอได้อ่ะ ไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันล่อนหรือมันอะไรเลยอ่ะ มันก็โอเคอ่ะ บ่งบอกแบบยังกระชับอยู่เลยนะแบบโครงเบาะไม่เละเทะเลย รู้สึกนั่งสบายโดนวิแสงหลุดไป
แล้วก็โดนวิสแซงไปแล้ว เท่าที่ดูนะคือต้องเข้าใจว่าเฮ้ยรถคันนี้เขาไม่ได้ขายเรา150,000นะเว้ย
ใช่
มันเป็นราคารถลดราคา iPhone
ไอโฟนลดราคาไอโฟน
ลดราคา iPhone คือมันได้ขนาดนี้มันก็โอเคแล้วอะไรที่มันมีสึกหรออ่ะมันก็เป็นสิ่งที่ AE92 ส่วนมากมันก็สึกหรอกัน
อ่า
นะแต่ว่าอย่างน้อยฮะ ผ่าน2อย่างละ1กูได้ 4AGE 2คือรถคันนี้เป็นรถ GTI แท้
อ่า
4AGE แท้ตรงนี้คือเป็นอัพช็อตของเราซึ่งผมจะบอกว่า มีแนวโน้มนะครับว่าคันนี้หลังแข่งเสร็จปุ๊บอะมีคนขอซื้อต่อเลย
หวังว่า
นะ
หวังว่า
หวังว่าจะมีแต่
ถ้าเราไม่ทำอะไรมันบรรลัยพังไปเลย
ถ้าเขาไม่เปลี่ยนใจแล้วเราไม่ทำอะไรบรรลัยไปซะก่อนเนี่ย มันมีคนขอซื้อต่อแล้วตอนนี้2คน
อ่า
เราถึงเวลาไม่รู้อาจจะแบบ ทำให้รถให้มันดีขึ้นหน่อยนึงนะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอทำให้มันสภาพพร้อมเอาไปวิ่งได้อีกอ่ะทำให้แบบสภาพซัดได้ไม่ตายอ่ะ
อ่าอ่า
เสร็จปุ๊บก็ ประมูลแม่งเลย
ลองดูลองดู
<laughs> เอาไป ทีนี้กูดอกบนหน้าเนี่ยเห็นแก่เงินแล้ว กูบอกได้เลยกูเห็นแก่เงิน
ออกตัวแรงนะเนี่ยเราเนี่ย
กูให้กูเห็นแก่เงิน
<laughs> โอเค
ไปโรงพยาบาลรักษาหลังกูรักษาพ่อรักษาแม่กูจ่ายเป็นอะไรแบรนด์ซุปไก่สกัดเหรอ
จ่ายเป็นตังค์
แต่แบรนด์ไม่ได้จ่ายสปอนเซอร์เรานะครับกูนึกไม่ออกว่าพูดอะไร
เออ
เนี่ยก็เดี๋ยวลองดูโปรเจกต์นี้เราคิดว่าเราทำกันเล่นๆนะฮะทำให้เล่นแต่ว่าเวลาทำงานทำจริง นะไอความคิดเนี่ยความคิดจริงตั้งใจจริงแต่ว่า
ใช่
ถ้ามันทำจริงแล้วมันไม่มีความสนุกเราก็ช่างแม่งก็คือทำเล่นๆพลิกไปพลิกมาเนี่ยครับคือ ความสุขของชีวิตวัยกลางคนของกูนะไอ้นี่ยังไม่ถึงกับกลางคน
วัยชีวิตวัยทำงาน
ไอเนี่ยไว้ทำงานนี่กลางคนแล้วนะมีก็ หาได้ทำหนุกๆครับก็ไงเดี๋ยวก็ลองไปดูกันนะทีนี้เราขับรถเข้ากรุงเทพลุ้นกันก่อนว่าจะถึงกรุงเทพไหม
ถ้ามันถึงก็โอเคหรือจะมีอะไรมันให้ดูมาหรือเปล่าเดี๋ยวคอยดูแล้วกัน
โอเคได้ครับก็วันนี้ก็ วันนี้ เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตคอยชม
เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวดูต่อนะครับเดี๋ยวคอยชมกันในช่อง Daydream Drive Channel ของเรานะครับผม